สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำจะมาพาเพื่อนๆนะคะ ถักพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะคะ ที่แพทเทิร์นอ่ะเขาจะเหมือนเป็นพวงมาลัยดอกมะลินะคะ วิธีการถักและอุปกรณ์มีอะไรกันบ้าง เราไปชมกันได้เลยค่ะอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ น้ำหวานเลือกใช้ไหมพรมขนาดสี่พายนะคะ เป็นสีออกส้มนะคะ สีที่เหมือนกับดอกดาวเรืองนะคะ แล้วก็เข็มถักโครเชต์เบอร์ สองนะคะ สายวัดนะคะ สำหรับวัดตัวพวงนะคะ กรรไกรสำหรับตัดชิ้นงานค่ะ แล้วก็เข็มสำหรับเย็บเก็บชิ้นงานนะคะ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้เพื่อนๆคล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็พลิกไหมให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ ดึงไหมขึ้นมาเป็นห่วงแบบนี้ค่ะ และขึ้นโซ่ทั้งหมดสี่หลักนะคะ หรือสี่โซ่นั่นเองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ จากนั้นถัก F ลงไปที่โซ่หลักที่หนึ่งนะคะ หรือโซ่หลักแรกนะคะ หนึ่ง F นะคะและถักอีก หนึ่ง F นะคะ ลงไปในหลักเดิมนะคะ ขึ้นโซ่สองหลักค่ะ หนึ่ง สอง และถัก สอง F ลงไปในหลักเดิมนะคะ หนึ่ง F สอง F อย่างนี้นะคะ ก็จะได้หลักโซ่นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้หลักโซ่และ สอง F สองโซ่และ สอง F นะคะจากนั้นให้เราแทงเข็มไปในโซ่หลักที่สามนะคะ ทะลุหลังนะคะ และคล้องห่วงตัวนี้ค่ะ ขึ้นมา คล้องห่วงมาอย่างนี้นะคะ ข้างหลังนะคะ ถักโซ่สองหลัก หนึ่ง สอง จากนั้นอ้อมมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ มาแทงที่โซ่หลักแรกนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา สี่ จะได้หนึ่งเม็ดอย่างนี้นะคะ โซ่หนึ่งหลัก นี่คือเสร็จละหนึ่งเม็ดนะคะ เราจะทำทั้งหมดสี่เม็ดนะคะ หรือว่าสี่กีบเนาะ ขออนุญาตเรียกเป็นกีบแล้วกันนะคะ อ่ะ เริ่มนะคะ ขึ้นโซ่ทั้งหมดสี่โซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ทำ สอง F ในโซ่หลักแรกนะคะ หรือนับย้อนไปในหลักที่สี่ หนึ่ง F สอง เอฟ โซ่สองหลัก แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ สอง เอฟ ลงไปในหลักเดิมนะคะ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ แบบนี้นะคะ แทงลงไปในโซ่หลักที่สามนะคะ ของอันแรกนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวเอาห่วงนี้นะคะ ย้อนขึ้นมาแบบนี้นะคะ โซ่สอง หนึ่ง สอง หมุนเข็มมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วมาเกี่ยวเอาหลักแรกนะคะ หลัก F ที่ที่เราทำไว้หลักแรกอะค่ะ ก็จะได้สองกีบแล้วนะคะ โซ่หนึ่งอย่างนี้ค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ อีกสองกีบนะคะ โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง เอฟ ลงไปในโซ่หลักที่สี่หรือนับย้อนมานะคะ ในหลักแรก สอง เอฟ สองโซ่ หนึ่ง สอง และ สอง เอฟ ลงไปในโซ่หลักเดิมนะคะ จะได้แบบนี้ แทงที่โซ่หลักที่สาม เกี่ยวเอาห่วง ย้อนขึ้นมา สองโซ่ อ้อมมาข้างหน้า แทงลงไปที่ F หลักแรกนะคะ เกี่ยวไหม C เก็บ หนึ่งโซ่ ได้สามแล้วนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง F ลงไปในหลักแรกนะคะ หนึ่ง สอง สองโซ่ และ สอง เอฟ ไปในหลักเดิม หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ นี้นะคะ แทงเข็มที่โซ่หลักที่สาม เกี่ยวเอาไหมขึ้นมา สองโซ่ อ้อมมาข้างหน้า แทงลงไปที่ F หลักแรกเกี่ยวขึ้นมา C และ หนึ่ง โซ่ ครบแล้วค่ะ ได้ทั้งหมด สี่ กีบหรือ สี่ เม็ดนะคะ จากนั้นให้เรา C ไปในเม็ดแรกนี้นะคะ เม็ดนี้นะคะ ที่ขั้วของเขานะคะ ที่หลักโซ่นะคะ หรือถ้าเพื่อนไม่เห็นเพื่อนๆแทงลงไปตรงกลางได้เลยนะคะ แทงลงไป ก็จะได้ สี่ กีบฉันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ขึ้นโซ่หนึ่ง ตอนนี้เราเสร็จแถวแรกแล้วนะคะ ต่อมาเราจะทำแถวที่สองนะ ขึ้นโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนหมุน หมุนอย่างนี้ ตอนแรกจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเราซีที่แบบนี้ใช่ไหมเราก็จะหมุนมาแบบนี้ให้อันเนี้ยมาอยู่ขวาให้เปลี่ยนแนวเป็นแบบนี้จากที่เม็ดแรกเนี่ยค่ะ เม็ดแรกเนี่ยอยู่ซ้ายมือ หมุนมาให้เม็ดแรกอยู่ขวามืออย่างนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวน้ำหวานจะ หามาร์กตรงนี้นะคะเพื่อที่จะให้ดูง่ายขึ้นนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวน้ำหวานจะทำมาร์กไว้ก่อนนะอันนี้คือแถวแรกนะคะเม็ดที่หนึ่งของแถวแรกนะ เป็น ไหมสีฟ้านะคะ มาร์กไว้อย่างนี้นะคะก็คือพูดง่ายแถวแรกอ่ะเขาอ่ะเม็ดที่หนึ่งแถวแรกเขาอยู่ซ้ายมือเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้เราพลิกกลับมาให้เขาอ่ะอยู่ขวามือเรา และไหมมันจะอยู่นี้ ตอนแรกอยู่อย่างนี้นะคะ พลิกมาอย่างนี้ และให้เรามาคล้องเอาตรงเนี้ยค่ะตรง ตรงโซ่หนึ่งนะคะ สี่ อย่างนี้ ยังไม่ทันได้ซีนะคะขอโทษทีค่ะ ให้เราคล้อง แทงลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาลักษณะอย่างนี้และ สี่ใหม่นะคะหลุด แทงลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา อยู่ในลักษณะนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็สี่ ก็จะได้ในลักษณะนี้ นี่ เม็ดแรกจะอยู่ขวามือนะคะและขึ้นโซ่สี่หลักนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ F ลงไปในโซ่หลักที่หนึ่ง ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ เห็นไหมคะ F ลงไปในโซ่หลักที่หนึ่ง หลักนี้นะคะ หนึ่ง F และต่อด้วย สอง F นะคะ สอง F แล้วสองโซ่ค่ะ สองโซ่เสร็จ สอง F เป็นหลักเดิม หนึ่ง สอง อย่างนี้ค่ะเหมือนกันค่ะแทงเข็มลงไปในโซ่หลักที่สาม คล้องไหมเนี่ยนะคะเกี่ยวเข้ามาอย่างนี้นะคะ สองโซ่ แล้วก็อ้อมมาข้างหน้า เกี่ยวเอา ตรงตรงหลักแรกนะคะตรงโซ่หลักแรกนะ เกี่ยวขึ้นมาและสี่ นะคะ คล้องไปข้างหน้าเกี่ยวเอาหลักแรก เพื่อนๆจะเกี่ยวตรงรูใหญ่นี้ก็ได้นะคะหรือจะเกี่ยวตรงที่มันเป็นรูเล็กอย่างนี้ก็ได้นะคะน้ำหวานชอบเกี่ยวอันที่เป็นเล็กมันจะรูแน่นกว่านะคะ ได้หมดแล้วก็ C ค่ะ หนึ่งโซ่ก็จะได้เม็ดที่หนึ่งของแถวที่สองนะคะพอเรา C เสร็จอย่างนี้ใช่ไหมคะ ลักษณะแบบนี้ พลิกเหมือนกัน พลิกอีก อ๋อขอโทษค่ะ ไม่ได้พลิกหมุนเขานะคะ และแทงลงไปในรูนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา สี่ อย่างนี้ค่ะ ขึ้นโซ่ สี่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ F ลงไปในหลักนี้นะคะ หนึ่ง F แล้วก็ สอง F นะคะ โซ่สอง และเหมือนเดิมค่ะ สอง F ลงไปในหลักนี้เหมือนเดิม นี่ค่ะ แทงเข็มลงไปในหลักที่สาม เกี่ยวไหมมา โซ่สอง แล้วก็อ้อมมาข้างหน้ามา C ที่หลักที่หนึ่ง เกี่ยวไหมขึ้นมา สี่ ปิดงานด้วยหนึ่งโซ่นะคะ เลื่อนมาอีก การทำเม็ดที่สามนะคะ แทงลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา สี่ หนึ่งโซ่ สอง โซ่ สาม และสี่นะคะ แทงลงไป คือการทำ F นั่นเองนะคะ สอง F หนึ่ง F สอง F นะคะ สองโซ่ แล้วก็ สอง F ค่ะ หนึ่ง F สอง F หลักที่สาม เกี่ยว สองโซ่ อ้อมมา C หลักแรกนะคะ C หลักแรก แล้วก็ หนึ่ง โซ่นะคะ ต่อมาเราจะทำเม็ดที่สี่ คือเม็ดสุดท้ายของแถวที่สอง C เขาก่อนนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ หนึ่งโซ่ สองโซ่ สามโซ่ สี่โซ่ ถ้าเพื่อนๆยังไม่คล่อง เพื่อนๆถักไปด้วย แล้วก็นับหลักไปด้วยอย่างนี้ก็ได้นะคะ สอง F สองโซ่ สอง F หลักเดิม ให้เรานับแบบนี้ก็ได้นะคะ จะได้ไม่งงเนาะ สอง F หลักเดิม แทงโซ่สาม เกี่ยวห่วง สอง โซ่ อ้อมหน้า แทง โซ่หนึ่ง เกี่ยว สี่ ข้างหลัง หนึ่ง โซ่ เสร็จนะคะ นี่ได้สี่เม็ดของแถวที่สองละนะคะ อันนี้ก็คือของแถวที่สอง เม็ดที่สี่ของแถวที่สอง น้ำมาร์กเป็นสีชมพูนะคะ ไอตัว marker จะอยู่ในกล่อง ขี้เกียจหรือก็ใช้ไหมพรมเลยนะคะ อ่าต่อมาคราวนี้ เรามาดูในส่วนของ ทำแถวที่สามแล้วนะ เรากำลังจะทำแถวที่สามนะคะ เหมือนเดิมค่ะ C เขาค่ะ C ลักษณะ นี้ ขอโทษนะคะ เฮ้ย ขอโทษค่ะ จริงๆแล้วเราต้องมาร์กในแถวที่หนึ่งของ เม็ดที่หนึ่งของแถวที่สอง แบบนี้ค่ะ ปวดหัววันนี้กินยาไปก็จะเบลอๆนิดนึงนะคะ และลักษณะนี้ สีฟ้าคือแถวหนึ่งนี่คือแถวสองนะคะ ต่อมาเราจะทำเม็ดที่หนึ่งของแถวที่สาม C ก่อนนะคะ เนี่ยเราเสร็จหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมคะ เราไม่ใช่จะ C ตรงนี้นะ คือแถวที่สองเนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็ต้องหมุนเขามาเพื่อที่จะมา C ระหว่างแถวเม็ดที่หนึ่งกับเม็ดที่สองของแถวที่ผ่านมาก็คือของแถวที่สองนะคะ มันก็จะเป็นหมุนรอบอะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ สอง เอฟ สองโซ่ และ สอง เอฟ อย่างนี้นะคะ ต่อมา แถวที่สาม หนึ่ง สอง สอง เอฟ นะคะ และเกี่ยวไหมมาที่รูที่ที่ F แรกนะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่าน พลิกมา C ข้างหลังแบบนี้นะคะ C แล้วก็หนึ่งโซ่ อันนี้คือแถวที่อันนี้คือเม็ดที่หนึ่งของแถวที่สามนะคะเดี๋ยวจะมาเอาไว้ก่อน เวลาถ้าเราถักแถวขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ เขาก็จะหมุนเป็นเกลียวเห็นไหมคะ เม็ด เม็ดหนึ่ง สอง สาม เขาก็จะหมุนเป็นเกลียวเกลียวไปนะคะ แล้วก็ หมุนมา แทงเอาระหว่างเม็ดที่สองกับเม็ดที่สามของแถวที่สอง อ่า โซ่สี่ค่ะ แล้วก็ สอง เอฟ ค่ะ สองโซ่ค่ะ แล้วก็ สอง เอฟ ค่ะ แล้วก็แทงลงไปอย่างนี้นะคะ สี่ ดึงมาสี่ข้างหลังนะคะ แล้วก็หนึ่งโซ่อย่างนี้นะคะ ต่อมาเม็ดต่อมาเราก็มาทำระหว่าง ระหว่างสามกับสี่ หนึ่งโซ่ สองโซ่ สามโซ่ สี่โซ่นะคะ สอง F ที่น้ำหวานเลือกเป็นระหว่าง F ใส่สองโซ่ค่ะ เพราะว่าเขาจะได้มีความแหลมนะคะ ของตัวพวงมาลัยนะคะ เพิ่ม เพิ่มมิติให้เขาหน่อยหนึ่งนะคะ หรือเพื่อนๆจะขั้นที่โซ่หนึ่งก็ได้นะคะ เขาก็จะเป็นเหมือนกับพวงมาลัยที่ที่ดอกมะลิจะทุ้มๆหน่อยนึงนะคะ โซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ แถวที่สามเสร็จละ ต่อมา เราก็จะมาขึ้นในแถวที่เดี๋ยวก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม ขอโทษค่ะ แถวที่สามยังเหลืออีกเม็ดหนึ่ง เหลืออีกเม็ดหนึ่ง บางทีเราต้องแบบ ต้องตั้งสตินิดนึง ด้วยความที่มันต้องเกลียวไปเรื่อยอะค่ะ สอง สาม สี่ หนึ่ง F สอง F โซ่สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็สี่ อ้อมมาสี่ข้างหลังนี้ หนึ่งโซ่ อ่า เสร็จแล้ว สามแถวนะคะ สามแถวเรากำลังจะทำแถวที่สี่นะคะ เกี่ยวมาระหว่าง ระหว่างเม็ด เม็ดที่หนึ่งกับเม็ดที่สองของแถวที่สามนะคะ เกี่ยวเข้ามาอย่างนี้ ขึ้นโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ทำ สอง F ทำ สอง F สองโซ่ สอง F ถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวพวงใหญ่ๆนะคะ ขนาด ขนาดเขาใหญ่ๆอย่างเงี้ย ใหญ่ๆเลยอ่ะ เพื่อนๆสามารถเพิ่ม เพิ่มตัวกลีบได้นะคะ จากสี่อาจจะเพิ่มเป็นห้า เป็นหกได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ แต่น้ำหวานว่าเนี่ย ไซส์เนี้ยกำลัง กำลังโอเค กำลังน่ารักนะคะ เขาจะค่อนข้างคล้ายๆกับพวงมาลัยจริงที่สุดละ น้ำหวานก็ลองผิดลองถูกมานะคะ เพราะจริงๆในที่เห็นพี่ๆเพื่อนๆถักส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของใช้หลักเม็ดข้าวโพดนะคะ อันนี้ก็คือแถวที่สี่ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าอันเนี้ยเสร็จสี่อ่าไม่ใช่เสร็จสี่หลักสี่เสร็จสามแถวละเขาก็จะเกลียวอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะ เขาก็จะหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะถักหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะถักไปเรื่อยเดี๋ยวน้ำหวานขอตัวไปถักก่อนนะคะเดี๋ยวความยาวระดับหนึ่งละเดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ นั่นนี่นะคะน้ำหวานก็ถักมาได้ ความยาวระดับหนึ่งละแต่ ยัง ยังอยากได้ความยาวกว่านี้อีกนะคะเพราะว่าถ้าเราทำเป็นตัวพวงแล้วอะเขายังจะแบบ เล็กอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าที่เราถักกันเนาะ หมุนเกลียวไปนะคะจะเป็นยังไง ลักษณะเหมือนเดิมค่ะ ซี หนึ่ง ใช่ไหมคะ เราก็จะมา C ในระหว่างเม็ดแถวที่แล้วนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ สอง เอฟ สองโซ่ แล้วก็ สอง เอฟ จากนั้น หลักที่สาม แทงมา หนึ่งโซ่สองโซ่ แล้วก็ ซีลงไปในหลักแรก โซ่หนึ่ง หมุนไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง เอฟ โซ่สอง และ สอง เอฟ สี่ โซ่สอง เกี่ยวมาข้างหน้า อ้อมไปสี่ข้างหลัง หนึ่งโซ่อย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะเราก็จะได้จำได้ไหมคะแถวแรกของเม็ดแรกของแถวที่หนึ่งเราสีฟ้า แล้วก็แถวที่สองสีชมพูสีส้มแล้วก็สีครีมเห็นไหมคะเขาก็จะเป็นเกลียวแบบนี้ค่ะเพื่อนๆอันนี้เรายังไม่ได้ดัดนะคะเราสามารถดัดให้เขาเป็นตรงแบบนี้ก็ได้ อย่างนี้นะคะหรือจะให้เขาเป็นเกลียวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นตัวพวงลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำหวานขอตัวไปถักความยาวที่ต้องการก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะในส่วนของ ทำเป็นตัวพวงนะคะก็จะได้ในลักษณะนี้ จะกลับมาเจอกันค่ะ และตอนนี้นะคะน้ำหวานถักมาได้ความยาวที่ต้องการละ ทั้งหมดประมาณ สี่สิบสอง แถวนะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ประมาณ สิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้ถ้าเขาทำเป็นวงกลมอะค่ะ เป็นตัวพวงก็กำลังกำลังโอเค กำลังอยู่ในไซส์ ไม่ใหญ่มากและไม่เล็กมากนะคะ พอดีคล้องมือได้ ก็จะในลักษณะนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเย็บเป็นตัวพวงแบบนี้กันนะคะ ก็จะได้น้องมาแบบนี้ค่ะ ตัดไหมออกนะคะ ตัดไหมออกให้ได้ความยาวประมาณหนึ่งนะคะ เผื่อไว้สำหรับเย็บเนาะ แถวสุดท้ายเราจะเอาประมาณกี่แถวก็ได้นะ แต่แถวสุดท้ายของน้ำหวานอะอยู่ที่ สี่สิบสอง แถวนะคะ แล้วก็ โซ่หนึ่งปิดชิ้นงานเสร็จ ถักปกติอะค่ะ แล้วก็ขึ้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็เก็บชิ้นงานนะคะ ที่นี้น้ำหวานจะเย็บเขาเข้าด้วยกันเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ทำซีกรัดนะ ตัวพวงนี้นะคะ ขออนุญาตแกะที่ขั้นนี้ออกนะคะ เทคนิคในการเย็บเขาเข้าด้วยกันนะคะ ให้เพื่อนๆหัน เขาให้แบบ สับหว่างกัน นี้นะคะ สับหว่างไขว้กัน ก็จะ เนียนนะคะ ด้วยความที่ไหมเยอะหน่อย เย็บตามรูนี้เลยนะคะ มันจะลองเย็บก่อน แล้วก็ หมุนเขาเนี่ยค่ะ ให้เขาเป็นไขว้กัน ในลักษณะนี้นะคะ ก็เหมือนกัน เอา ปลายแถวนี้นะคะ คล้องไปกับ นี่นะคะ ให้ตรงกลางเขาชนกันนะ ให้ตรงกลางเขาชนกันนะคะ รูเขาจะมีรูแกนกลางเนาะ อ่า แล้วก็เอาแต่ละขั้วให้เขาเข้าหากัน ในลักษณะ นี้นะคะ เราอาจจะยังไม่ต้องดึงสุดก็ได้ นะคะ หรือเพื่อนๆจะดึงสุดก็จะอยู่ในลักษณะนี้ เขาก็จะไขว้กันอยู่นี่นะคะ แล้วก็หมุน เอาให้รอบ คือแกนกลางกับกลางเขาอยู่ด้วยกัน หมุนเขาไว้อย่างนี้นะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ฝั่งนี้เรายังไม่ได้เย็บ เราจะพลิก ตัวพวงได้นะคะ หรือเราจะ เย็บข้างในก็ได้ หมายถึงเราจะ แทงเข้าไปข้างในเลยก็ได้นะคะ เสร็จละในลักษณะนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวพวงของเรา ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ เห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ อาจจะไปอีกทบหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บปลายไหมละ โอเค โอเค เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตัวพวงมาลัยของเรานะคะ ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ เขาก็จะอยู่ในไซส์กลางไม่เล็กและไม่ใหญ่มากกำลังพอดีนะคะ อยู่ระหว่าง ห้านิ้วค่ะ ก็อยู่ในลักษณะนี้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ถักกันมาด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบเลย คลิปนี้อาจจะมีแบบรั่วๆไปบ้าง อาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างเนาะ ปวดหัวทานยาไปนะคะ ก็ขออภัยไว้ด้วยละกัน แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานจะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ทำตัวพวงมาลัยดอกดาวเรืองเหมือนกัน แต่เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นแบบไหน ติดตามชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ